สวัสดีครับผมธนกร ภูวิจิตร โฟลท coolkids ครับ
สวัสดีครับผมอรรถวุฒิ อินทองโจ๊กไอศกรีมครับ
อยู่กับรายการเหตุการณ์บ้านใครนะครับไม่ว่าเหตุการณ์จะเกิดขึ้นที่บ้านใครเราจะนำมาอัปเดตเสมอนะครับผมประจำวันเสาร์ที่ ยี่สิบหก มีนาคมแบบนี้นะฮะเจอกันตอน สี่โมงเย็นทาง Channel coolkidsth นะครับผมแล้วก็เจออีกทีหนึ่งวันพุธนะฮะทางช่องโจ๊กไอศกรีมนะครับอย่าลืมกด subscribe ให้ Channel ทั้งสองนี้ด้วยนะครับผม
ครับผมอยู่ที่ว่าเราจะเลือกดูฝั่งไหนนะ
เฮ้ยแต่แต่สองรายการมันไม่เหมือนกันนะสองฝั่งอะ
มันคือมัน ใช่ใช่ใช่อีกฝั่งหนึ่งจะชักว่าวชักว่าวชักว่าว เดี๋ยว
รายการออนเลสทูบเหรอหรือยังไงวะอ๋อนี่ทีครีเอทีฟอ่ะขอขอขอป้ายนั้นเข้ามาป้ายนั้นเข้ามาหน่อยขอป้ายนั้นเข้ามาหน่อย
คิวการ์ดคิวการ์ด
อ่ะขอคิวการ์ดเข้ามาอ่ะ
นี่บางบางทีคนอาจจะไม่รู้นะว่าเฮ้ยเวลาเวลาเป็นพิธีกรอะไรเงี้ยอยู่หลังกล้องทำไมต้องมีอีป้าคนหนึ่งหรือว่าผู้ชายคนหนึ่งเขียนอะไรเงี้ยนี่เขาก็จะเขียนอะไรพวกนี้ให้เราเขาเรียกว่าคิวการ์ดคิวการ์ด
นี่นะฮะ อ่ะ นี่ เผื่อ ใช่เผื่อเราลืมเผื่อเราลืมในการพูดต่างๆนานานี่เขาก็จะบอกว่ากดไลค์กดแชร์ด้วยอ่ะเดี๋ยวพี่กดไลค์กดแชร์ก่อน
เออ ไม่ใช่ต้องบอกว่าฝากกดไลค์กดแชร์
อ๋อหมายถึงบอกคนดูอ๋อก็ดูก็ให้ผมกดไลค์กดแชร์อ๋ออ่ะงั้นคนดูฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับผมอ่ะ
อืม อืม ครับเพื่อพวกเราจะก้าวไปสู่ยี่สิบห้าล้าน subscribe นะครับ
ถูกต้องครับผมอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวจริงๆถึงแล้วก็วายแหละครับผมใครที่กด subscribe อยู่แล้วก็กดไว้ฮะส่วนใครที่ยังไม่ได้กดนะครับก็กด subscribe เพิ่มให้เราด้วยก็ได้นะครับผมอ่ะมาที่ข่าวนี้ฮะ ดับเบิลยู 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 ดอท สนุก ดอท คอม นะครับประจำวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ปี หกห้า ที่ผ่านมาฮะนี่ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับสิ่งที่อยู่กับเรามานมนานมากครับ ข่าวนี้ฮะก็เกี่ยวกับข่าวโควิดครับผมเอางี้พี่เคยกักตัวปะ
เคยพี่อยู่ tier หนึ่ง tier สองอยู่แม่งทุก tier
ก็ต้องกัก
ต้องกากไอ
แต่ยังไม่เคยติด
ยังไม่เคยยังไม่เคยยังไม่เกมยังไม่เกม
อ่าแต่เอางี้ฮะไม่ว่าพี่จะกักมากี่ครั้งครับผมเชื่อว่าชายคนนี้เนี่ยมากกว่าพี่อย่างแน่นอนครับผมชายคนนี้ฮะเป็นบุคคลที่พูดได้เลยว่าโควิดเนี่ยรักเขามาก
นะ
เพราะเขาเนี่ยไปตรวจโควิดเจ็ดสิบแปดครั้งเขานะฮะติดโควิดผลออกมาเป็นบวกเจ็ดสิบแปดครั้งถ้วน
อืม เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ
ไอสัตว์ตรวจทุกครั้งเจอทุกครั้งมึงคนยังไงวะ
เฮีย
ชายคนนี้นะฮะชื่อว่ามูซัฟเฟอร์คายาซานนะฮะเขาเนี่ยถูกกักตัวในบ้านของตัวเองนะเป็นเวลามากกว่าหนึ่งปีกับอีกสองเดือนแล้วนะครับผมโดยที่ว่าตอนนี้นะฮะที่เราเล่าข่าวอยู่ในตอนอัดครั้งนี้เนี่ยก็ยังไม่รู้นะฮะว่าเขาเนี่ยจะได้ออกจากบ้านมาใช้ชีวิตปกติได้เมื่อไหร่นะครับผมเพราะเขาเนี่ยเริ่มจากการที่เขาติดโควิดเมื่อเดือนพฤศจิกายนปีสองห้าหกสามครับแล้วก็ถูกส่งเข้ารักษาที่โรงพยาบาลจนอาการดีขึ้นตามลำดับครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเขาป่วยครับ
อ่าฮะ ป่วยเป็นอะไรอ่ะ
เป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาว
อ่าฮะ
เลยทำให้ภูมิคุ้มกันเขาเนี่ยบกพร่องฮะ
อ้าวแล้วทำไมมันขึ้นเอทีเอขึ้นโควิดติดโควิดอ่ะ
คือเนื่องจากผู้ป่วยมะเร็งเม็ดเลือดขาวเนี่ยระดับภูมิคุ้มกันของร่างกายจะต่ำกว่าคนทั่วไปครับเลยเสี่ยงให้เกิดภาวะแทรกซ้อนจากโควิดได้มากกว่าคนทั่วไปครับ
อ๋อ
อ่
มันอึดอัดนะเว้ยเขาอยู่กันมาตั้งหนึ่งปีสองเดือนอึดอัดนะเว้ยมันไม่รู้จะทำอะไร
อ่า เออ ไอ้ที่จริงๆเผลอๆเนี่ยกลายเป็นซึมเศร้าเลยนะไม่ได้เจอใครเลยเพราะว่าการกักตัวในการติดโควิดมันอยู่คนอื่นไม่ได้มันต้องอยู่คนเดียวอ่ะต้อง
แต่คุณพี่คนนี้ผมบอกเลยเขาเป็นบิดาแห่งการกักตัวงั้นหมายความว่าการที่เขาเป็นบิดาแห่งการกักตัวเนี่ยเราโทรไปหาเขาได้ว่าเฮ้ยพี่สิบวันนี้โคตรเหงาเลยว่ะทำอะไรพี่วางสเกจดูให้ผมหน่อยหนึ่งถึงสิบ
อ่ะ อ๋อเออว่ะ เฮ้ยเป็นอาชีพใหม่ได้นะ
เขาเรียกว่าสตาร์ทอัพนี่ไงโอ้โหพี่เขาเป็นสตาร์ทอัพได้เลย
เออ ถูกต้องเฮ้ยดีนะแล้วจริงๆเนี่ยเวลาใครเป็นบิดาอะไรเราต้องมีการเรียนชื่อเขาต่อไปนี้เราต้องเรียน
เออ
theory เรื่อง Mu Suffer Theory
อ่า
เป็น theory แห่งการกักตัวโควิด
อื้อหื
เอ
อ
อแต่ยังไงก็ตามนะครับผมพี่เขาป่วยเป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาวด้วยก็ขอให้รักษาหายละกันแล้วก็ถ้าเกิดเกิดอย่างนั้นขึ้นผมว่าคุณพี่ก็อยู่แต่บ้านก็น่าจะดีกว่าอยู่แล้วเพราะฉะนั้นใครที่ป่วยหรืออะไรอยู่นะครับก็หลีกเลี่ยงการออกนอกบ้านให้ได้มากที่สุดอยู่บ้านให้มากขึ้นออกนอกบ้านให้น้อยลงเท่านั้นเอง
ครับผม จงจำไว้ว่าบ้านเราซื้อมาแพงอยู่ให้มันคุ้มครับผม
ถูกต้องครับผมขอขอบคุณที่มาของข่าวครับ ดับเบิลยู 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 ดอท สนุก ดอท คอม ด้วยนะครับผมปักไปที่ข่าวต่อไปฮะ มาโอเคฮะมาที่ข่าวนี้ครับผมมาจาก
อ่ะ
ดับเบิลยู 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 ดอท สนุก ดอท คอม ครับผมข่าวนี้นะฮะเกิดขึ้นที่ประเทศสหรัฐอเมริกาครับข่าวนี้เนี่ยมันเกี่ยวกับปัญหาความรักครับผม
ยังไงฮะคุณโฟลครับ
อ่าเรื่องมันเริ่มมาจากหญิงสาวชาวอเมริกันครับชื่อว่าโทริครับได้โพสต์คลิปวิดีโอลง TikTok ครับจนกลายเป็นไวรัลฮะเธอฮะได้เล่าครับว่าเธอเนี่ยถูกแฟนหนุ่มตัวเอง
อ่ะฮะ
นอกใจ
อือหือ
แฟนหนุ่มของเธอเนี่ยได้ไปสมัครแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Tinder นะครับผมแล้วก็แฟนหนุ่มของเธอเนี่ยได้ส่งข้อความไปหาสาวอื่นถึง แปดสิบห้า คน
โอ้โห หวาน
หวานเต็มที่ทักไป Hey baby girl
หวานเลยหวาน นี่
how you doing
นี่
uh, you so pretty ah you know what what is next to I is you แย่เด้อเป็นมุกแบบเล่นมุกเสี่ยวฝรั่งกันไปเสร็จปุ๊บฮะพอเธอค้นพบเนี่ยว่าแฟนหนุ่มของเธอทักไปหาคนถึงแปดสิบห้าคนเธอตัดสินใจเลิกเลยครับแต่สิ่งที่พีคกว่านั้นครับ
คือ
แปดสิบห้าคนที่แฟนหนุ่มของเธอทักไปเนี่ย ไม่มีเลยแม้แต่คนเดียวที่ตอบแชทครับ
เดี๋ยวขนาดพี่เขาหวานขนาดนั้นแล้วไม่มีใครตอบแชท แล้วไอ้แปดสิบห้าคนนั้นคือพี่โหลด Tinder มาทำไมวะ คือไม่
ผมแนะนำว่าพี่ควรจะเปลี่ยนแอปนะฮะคือในคลิปเนี่ยก็มีเนื้อหาแล้วเขาก็เล่าประมาณว่าเขาเนี่ยดูพยายามมากเขามัวแต่หมกมุ่นกับแอปพลิเคชันนี้เขากำลังมองหาสาวโสดหวังว่าสาวๆจะมีสักคนที่ให้เวลาแก่เขาได้แต่อันนี้คือคำพูดของเขานะรูปโปรไฟล์ของเขาเนี่ยดูแย่มากทั้งตัวงอและขี้เหร่รูปที่เขาใช้เป็นโปรไฟล์เนี่ยมันดูช่างน่าอับอายมากเพราะฉะนั้นเนี่ยเหตุผลในการเลิกเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้เลิกเพราะว่านอกใจ
อืม อืม
เขาอาจจะเลิกเพราะว่ามึงทำอะไรของมึงมึงทำตัวแบบนี้
หน้าตาอย่างนี้มึงอยากจะเสือกเจ้าชู้อีกเหรออะไรเงี้ยป่ะวะ
อะไรประมาณนั้น
ไอ้เหี้ยทำตัวย้อนแย้งกับหน้าตาอะไรเงี้ยป่ะวะ
เออมึงแม่งทำตัวเหมือนมึงเลือกได้แต่จริงๆเลือกอะไรไม่ได้เลยคุยพี่เคยเล่นมาพวกแอปหาคู่
อืม ไม่เคย
จริงๆสมัยนี้มันมีแอปหาคู่เยอะมากมันจะมีอ่ะถ้าเกิดตอนนี้ไม่มีสปอนเซอร์นะมีสปอนเซอร์เราพูดไม่ได้ตอนนี้มี
เออ
Tinder อ่ะ
อ่า Tinder
Tinder นี่คือนี่คือเขามีการสมัครเป็น subscription รายเดือนด้วย
แล้วมีมีอะไรอีก
มีโอมิโอมิแล้วก็มีอันต่อมาฮะบาดูบาดูนี่แอปอะไรวะชายหญิงเหรอหรือชายชายคือแต่ละแอปมันหลักการของมันคือมันมันยังไงวะหรือคนที่เขาเล่นแอปหาคู่เขาเล่นหมดทุกแอปอ่ะผมขอเชิญผู้เชี่ยวชาญด้านแอปหาคู่อ่ะขอเชิญตากล้องของเราเข้ามาหน่อยฮะ เชิญเข้ามานิดนึงฮะตอนนี้มีแฟนแล้วพูดไม่ได้
อ๋อไม่ใช่
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตอนทำตอนทำ sound เรารบกวนดัดดัดเสียงให้ให้พี่นิดนึงนะฮะเราบอกไม่ได้ว่าเขาชื่อเคนเราบอกไม่ได้เราบอกไม่ได้เขาเขาเป็นพิธีกรรายการรับฟรีสไตล์มาบีในช่องเราด้วย
บอกเลยแรปเปอร์ที่มาวันนี้โคตรสุดเจอกันอีกแล้ว เพิ่มเติมคือไอ้โฟร์ไม่อยู่ ไปไหนอีกแล้วไม่รู้
อันนี้คือเราก็พูดไม่ได้ อ่าใช่ใช่ใช่
ครับผม
แอปแอปหาคู่ที่คุณเคยเล่นคือแอปอะไรมั้งครับ
อ่าเล่น Tinder อันเดียวเลยพี่
อ๋อเล่นเรื่องเดียวเลย
ครับผม
แล้วหลักการในการเล่นในการ match ให้มันได้นี่มันต้องทำยังไงวะ
ต้องแบบไม่ได้หวังแบบเพื่อจะเอา คือตอนเราเราเราเล่นแล้วก็แบบอ่ะอยากหาเพื่อน ตอนนั้นก็แบบ
สาบานว่ามึงอยากหาเพื่อน ตอนนั้นกูอยู่กับมึงในการรูดกูกำลังขับรถอยู่กูกำลังขับรถอยู่ไอ้ฟอสฟอสเดี๋ยวกูโหลด Tinder มาดีกว่า อ่ะแม่งโหลด Tinder มาแล้วมันเฮ้ยกูลงรูปไหนที่ดูดีบ้างวะอ่ะผมก็บอกไอ้รูปนี้รอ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 ผมก็ขับรถต่อไปรูดมาโอ้ยรูปนี้แม่งได้วะหูหูหูไอ้ฟอสดูไอ้ฟอสดู สาบานว่ามึงว่ามึงหาคนคุย
ก็หาคนหาคนคุยหาก็หาผู้หญิงอ่ะหาเพื่อนผู้หญิงคุยอ่ะ แต่ทีนี้แบบพอมันมันฟรีมันมันจะไม่เจอคนที่เขามาชอบเรา เราจะเจอแค่เราที่เราชอบเขาเขาตอบกลับมา แต่เนี้ยมัน
มีไม่ตอบแบบพี่คนนี้ไหม
ก็อาจจะนะพี่เหมือนเพราะถ้าเสียตังค์มันจะเห็นคนที่มากดไลค์เราไงพี่
อ๋อ
กดไลค์เราต้องเสียการกดไลค์
อ่า
ใช่ใช่ต้องต้องจ่ายตังค์
หมายความว่าปกติเราไม่ได้จ่ายตังค์เราจะไลค์เขาได้ฝ่ายเดียวเราจะไม่เห็นเลยว่าใครมามาไลค์เราบ้างแต่ถ้าเกิดสมมติเราจ่ายตังค์มันจะบอกว่าเฮ้ยคนนี้เขาไลค์เราแล้วนะ
ใช่ ใช่ ใช่
เราสามารถ match กับเขาได้คือหลักการมันคือไลค์ชนไลค์ได้ match ได้คุยกันแล้วคุณเสียตังค์ไหมตอนนั้น
เสีย
เดี๋ยวแหละเดี๋ยวแหละ
ตอนนั้นมันมันสามร้อยครับพี่
อ่ะแล้วเสร็จปุ๊บพอคุณเสียตังค์เดือนละสามร้อยแล้วยังไงฮะถึงได้ได้ได้คนคุยจริงจังกันมา
สามประมาณสามสี่เดือน ก็จนแบบอ่ะกลับมาโหมดฟรีเหมือนเดิมอยู่ดีๆก็แบบอ่ะเฮ้ยคนนี้แม่ง match มาว่ะก็เลยแบบอ่ะคุยไปคุยมาอ่ะได้เป็นแฟนเฉย
อ๋อได้แฟนจาก
อ่า
Tinder เหรอ
นี่เขาเป็นแฟนเออโอเคขอบคุณเคนเคนเคนเขาบอกไม่ได้เขาบอกไม่ได้อุ้ยโทษโทษโทษก็ขอแสดงความยินดีกับเด็กยุคใหม่นะครับที่มีแอปดีๆแบบนี้นะฮะให้ใช้กันนะครับผมก็
ใช่พี่
ไม่มีอะไรเลยจริงๆไอคนเนี้ยแม่งทำผิดเพราะแม่งนอกใจแฟนตัวเองก็ขอประณามไปนะครับผมส่วนใครที่ไม่ได้มีแฟนอยากมีแฟนจากแอปหาคู่เตือนไว้แค่อย่างเดียวระวังมิจฉาชีพ
อ่ะโอเค
เพราะว่าเอาจริงมันการโดนหลอกโอนตังเนี่ยเยอะมากเพราะว่าน้องครีเอทีฟเราเนี่ยหมดไปสี่ห้าหมื่นละโดนผู้ชายจากเยอรมันนะฮะ
จากเยอรมันด้วย
หลอกไป ใช่ใช่ใช่มันเวลา
โอ้โห
match ทีมัน match ทั้งโลกเวลาคนจ่ายตังค์อ่ะอ่ะก็ขอแสดงความเสียใจกับคู่รักคู่นี้ด้วยนะครับผมก็อย่างที่บอกไปแล้วระมัดระวังตัวนิดหนึ่งโซเชียลเนี่ยมันอันตรายนะฮะแล้วก็ขอบคุณที่มาของข่าวครับ ดับเบิลยู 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 ดอท สนุก ดอท คอม ครับผมไปที่ข่าวต่อไปฮะ มาที่ข่าวต่อไปครับผม ข่าวนี้ฮะมาจาก ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็ม จี อาร์ ออนไลน์ ดอท คอม นะครับผม ข่าวนี้นะครับเกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาฮะ เกิดขึ้นที่มณฑลยูนานประเทศจีนครับ
ครับ
เรื่องมันมีอยู่ว่าหนุ่มจีนสี่คนฮะ
อือหือ
กำลังจะไปขึ้นเครื่องบินฮะ
อืม
แล้วระหว่างทางไปขึ้นเครื่องบินเนี่ยปกติเวลาขึ้นเครื่องบินเราก็ต้องซื้อน้ำหนงน้ำหนักใช่ไหมอ่ะหนุ่มจีนคนนี้เขาก็ซื้อน้ำหนักครับผม แล้วเขาก็โหลดกระเป๋าลงเครื่องเรียบร้อย แต่ปัญหาเนี่ยระหว่างที่เขาโหลดครับเขาดันซื้อส้มมาพี่
อืม เออ
เออซื้อส้มมาทั้งหมดเนี่ยสามสิบโล
เดี๋ยว ซื้อเยอะไปเวลาเวลาถ้าเราจะนั่งเครื่องอ่ะเราจะไม่พกอะไรไปขนาดนั้น
ใช่ ถูกต้องหนึ่ง
นอกจากการย้ายย้ายสำมะโนครัวไปอยู่ที่ประเทศนั้นเลย
ย้ายบ้านอ่ะ ต่อให้ย้ายสำมะโนครัวไปเราจะไม่ใช้การ transport โดยเครื่องบินเราจะส่งโดยบริษัทการขนส่ง
เออเออ
อ่าคนนี้ฮะเข้าไปกันสี่คนนะฮะซื้อส้มมากะเอากลับไปฝากที่บ้านนั่นแหละซื้อมาสามสิบโลตีปกติเนี่ยสายการบินส่วนใหญ่เนี่ยน้ำหนักที่มันให้มาเนี่ยมันจะให้มาคนละ
อืม ยี่สิบสอง
คนละสิบโล
สิบโลไม่เจ็ดโลเนี่ยคือฟรีกับการเดินขึ้นบนเครื่อง
เออ อ่า
แต่ถ้าเลยเจ็ดโลเนี่ยขึ้นเครื่องมาได้แล้วคุณต้องโหลด
คุณต้องโหลดสี่คนเนี่ยก็ได้มาอยู่มาสี่สิบโลถ้าเกิดรวมสัมภาระที่เขาขนมาแล้วเนี่ยมันก็เยอะแยะอยู่แล้วล่ะและเขานะฮะจะโหลดส้มไปอีกสามสิบกิโลกรัมแต่ปัญหาครับผมคือมันน้ำหนักเกินนั่นแหละครับผมซึ่งเขานะฮะบอกว่าส้มอันนี้เนี่ยที่เขาซื้อมาเนี่ยซื้อมาในราคาห้าสิบหยวนประมาณสองร้อยห้าสิบเจ็ดบาทถ้าเขาเนี่ยจะต้องซื้อน้ำหนักเพิ่มเพื่อโหลดส้มขึ้นเครื่องครับเขาต้องจ่ายเงินส่วนเกินเนี่ยต่อหนึ่งกิโลกรัมในราคาสิบหยวนคือประมาณห้าสิบกว่าบาทและรวมๆทั้งหมดที่เขาต้องจ่ายเพิ่มครับคือประมาณสามร้อยหยวนราคา
อืม อ่า
หนึ่งพันห้าร้อย บาทฮะ ด้วยความที่นายหวังครับผมแล้วก็เพื่อนๆไม่อยากจ่ายค่าสัมภาระส่วนเกินฮะ
อืม
ก็เลยตัดสินใจฮะแกะส้มแดกแม่งตรงนั้นเลย
<laughs> เดี๋ยวแดกส้มสามสิบโลอ่ะ
ใช่
เฮีย
ไอ้เหี้ยแดกส้มสี่คนสามสิบโล
สี่ สี่คน ตกละแปดโลอ่ะแปดแปดสี่สามสอง
แปดสี่สามสองคนละแปดโลคนละเจ็ดโลเกือบแปดโล
อ่ะคนละเจ็ดโลเจ็ดสามยี่สี่ยี่สี่ยี่สี่
และเขานะฮะบอกนะครับผมออกจากทางสื่อว่าเขาก็ยืนตรงนั้นครับแล้วก็กินมันทั้งหมดเลยนะครับโดยใช้เวลาราวๆยี่สิบถึงสามสิบนาทีโดยที่ระหว่างที่เขารับประทานส้มหมดเกลี้ยงเนี่ยแต่ละคนเนี่ยก็มีปัญหาเกิดขึ้นกับร่างกายฮะคือเริ่มมีแผลพุพองในปากเกิดขึ้นฮะเพราะเวลาเปรี้ยวเนี่ยมันจะมีฤทธิ์เป็นกรดพอมันเป็นกรดมันก็จะกัดกร่อนแล้วคือพอมันอยู่ในช่องปากเนี่ยมันกัดกร่อนในปากเขาก็เลยกลายเป็นแผลร้อนในขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม ประชดหรือเปล่าวะ
เป็นไปได้ผมว่าอาจจะแบบเวียงเวียงอะด่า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 แล้ว
เสียวปักเถาอย่างฉายช่องวะตอนนั้นเคยนั่งเครื่องแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยข้าวบนเครื่องมันแพง
อ่า
มาม่านี้ก็ตกอยู่ประมาณห้าเหรียญ
อ่ามันมาแพงมาก
ก็เลยมีมาม่าอยู่ในกระเป๋าจะขอซื้อน้ำร้อนน้ำร้อนมันขายเท่าไหร่วะ
เท่าไหร่
สามเหรียญครึ่งมึงแดกมาม่าเถอะไอ้สัส
อ่ะไปต่อข่าวต่อไปฮะขอขอบคุณที่มาจาก ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็ม จี อาร์ ออนไลน์ ดอท คอม ด้วยนะครับผมสำหรับข่าวนี้ฮะต่อที่ข่าวต่อไปครับ มาต่อที่ข่าวต่อไปครับ ข่าวนี้มาจาก ดับเบิลยู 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 ดอท ไบรท์ ที วี ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ครับผมประจำวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ฮะข่าวนี้ฮะเกิดขึ้นที่ประเทศไทยครับที่จังหวัดขอนแก่นนะครับโดยมีผู้ใช้ Facebook ชื่อว่าประเจนสุขนันท์นะฮะซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาเป็นทำงานอยู่หน่วยสอบสวนสภ.บ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นนะฮะได้เปิดโพสต์คลิปวิดีโอขึ้นมาฮะเป็นคุณตารายหนึ่งครับเดินเข้ามาภายในสถานีตำรวจครับพร้อมส่งยิ้มหวานให้เจ้าหน้าที่ซึ่งคุณตาเนี่ยพูดว่าตัวเองปวดฟัน
อืม
แต่ มาแจ้งความ
แจ้งมาทำไมอ่ะก็ปวดฟันเรื่องปกติ
แจ้งความไว้ก่อนเพราะกลัวตายกลัวไปรักษาหมอฟันแล้วตัวเองจะตายก็เลยมาแจ้งความเผื่อไว้ก่อน
อ๋อ เดี๋ยว อ่าคืออย่างงี้เวลาเราเกิดอะไรเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นเราต้องไปลงบันทึกประจำวันเพื่อเป็นหลักฐาน
อ่า
ว่ามันมีอะไรอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ให้มีบุคคลที่สามเป็นตัวกลาง
อ่า ถูกต้องให้มีตำรวจรับรู้ไว้แล้วคือตำรวจเนี่ยเขาก็พยายามบอกว่าเฮ้ยอย่าเลยอย่ามาอย่างนี้เลยไปโรงพยาบาลดีกว่าจะได้จบๆกว่าคุณตาก็ยังยืนยันนะฮะว่าแจ้งความให้ได้นะครับซึ่งตนเองเนี่ยก็ต้องรับแจ้งความไว้นะครับผมและทั้งนี้ฮะเขาได้โพสต์ข้อความระบุว่าเข้าเวรเนี่ยไม่รับแต่การแจ้งคดีอาญาอย่างเดียวนะครับไม่รู้ว่าเรื่องอะไรบ้างวันนี้เข้าเวรคุณตามาบอกว่าปวดฟันจะไปหาหมอแต่กลัวตายเลยมาแจ้งไว้ก่อนก็เลยรับแจ้งเอาไว้ครับและส่งคุณตาให้รีบไปหาหมอนะฮะ
อืม ครับ เฮ้ยแต่มันมีอีกอันหนึ่งนะคืออ่าพี่สาวพี่เนี่ย
ครับ อ่ะ
ก็คือทำงานให้กับคลินิกอยู่
อืม
คือมันมีคนไข้อ่ะเข้าไปแล้วก็รอคือการที่ทำฟันอ่ะต้องฉีดยาชาก่อน
อืม
แล้วก็เพิ่งต้องรอสักพักให้มันออกฤทธิ์ใช่ไหมพอมันออกฤทธิ์เนี่ย
ครับ
เขาก็จะได้ทำงานได้
อ่า
คุณหมอก็เลยถามว่าชาไหมคะ ขอเป็นกาแฟแล้วกันครับไอ้เหี้ย แล้วประเด็นคือ เอามึงเป็นหมอต้องทำยังไงอ่ะ หมอเป็นหมอมึงต้องทำไงมึงถ้ามึงไปถ้ามึงไปบอกว่าอ๋อผมหมายถึง
บัตรกรามชาไหมอะไรเงี้ย
อ่ะก็ก็ถือถือว่าไป
อ่าเป็นเป็นบอกอ่า
ไปฉีกหน้าเขาอ่ะ ก็ต้องอีอีผู้ช่วยเนี่ยต้องไปชงกาแฟไหมแม่เหี้ยแล้วกูต้องเมื่อไหร่กูจะได้ทำฟันมองว่าเป็นมุกตลกแต่หมอฟันอ่ะแม่งเจอจริงๆแบบไอ้เหี้ยชาชาชาไหมครับ ขอเป็นกาแฟดีกว่าครับ
จากที่เราเล่าให้ฟังนะฮะจริงๆแล้วเราไม่ได้ discredit กับหมอฟันแต่อย่างใดฮะหมอฟันเขาน่ารักทุกคนเขาก็ทำตามหน้าที่เขาก็พยายามที่จะดูแลรักษาฟันของเราให้เต็มที่นะฮะก็ขอขอบคุณคุณหมอที่ดูแลผมมานะฮะและขอบคุณที่มาข่าวนะครับผมจาก
ครับ
ดับเบิลยู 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 ดอท ไบรท์ ที วี ดอท ซี โอ ที เอช ครับ จบไปเรียบร้อยกับเหตุการณ์บ้านใครในสัปดาห์นี้ฮะ
บอกเลยว่าหลากหลายข่าวกันเลยทีเดียวแต่ละข่าวนี้ก็โอ้โห มันเกิดขึ้นได้ไง
เป็นข่าวอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
เออ
อ่ะใครมีเหตุการณ์ของบ้านคุณเนี่ยตรงไหนเหตุการณ์อะไรอยากให้เรามาเล่ากันก็คอมเมนต์บอกด้านล่างกันได้นะครับผมแล้วก็อย่าลืมนะฮะกด subscribe channel coolkidsth นะครับผมแล้วก็อย่าลืมกด subscribe channel Joke Ice Cream ไปด้วยส่วนใครที่กดแล้วไปชวนเพื่อนมากด
ครับผมเพราะเราจะก้าวเข้าไปสู่ห้าล้าน subscriber ก็ประประปรังปรังปรังไอไอเนี่ยไอเกาหลีไอเกาหลี
คิว ที โอปป้า
안녕하세요 สวัสดีครับผม
<laughs> แต่แต่แต่
มันมันบอกห้าล้าน
อย่างคิวเท
subscriber ปะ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 
มันต้องตีเขาต้องตบหน้าตัวเองด้วย ผมรักคิวเทโอป้านะครับผมชอบมากๆเอ้ยเอ้ยเอ้ยสัปดาห์นี้เรามีผงซักฟอกว่ะ
อ๋อ ไปปิดรายการดีกว่า
ทำไมอ่ะ
พี่รีบซักผ้า ยืมไอ้นี่ก่อนนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วพี่ซักไง
ก็เนี่ยเดี๋ยวไปซักในอ่างล้างหน้าเจ้าฟิต
โหซักอ่างหน้าด้วยอ่ะเดี๋ยวกระมังมาด้วย
โอ้มึงพกกระมัง